สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ วันนี้ก็นี่แหละค่ะ
Ants, do you want?
ชีวิตริมรั้ววันหยุดนะคะเนาะวันหยุด
Stick under.
ได้เวลาออกไปทำสวนค่ะน้องณลินออกไปเล่นล้อหนา บ้านล่ะค่ะปะ ออกไปทำสวนกับแม่บ้านน้องณลินเล่นล้อแล้ว วันนี้พาเดินออก หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ อืมบรรยากาศเยี่ยมจังเลยณลิน เปลี่ยนเสื้อผ้าละค่ะได้เวลาทำสวนต่อค่ะวันนี้วันหยุดเนาะค่ะเนาะ
Puts in there.
วันนี้ต้องแล้วค่ะ
Okay, the frog can climb in here. Frog in here because it can climb.
Let's see darling.
I put this.
อ๋อโอเค
Oh, can it still breathe? Yeah, that's kind of like
ส่วนประมาณ เตรียมตัวตัดหญ้าค่ะ หญ้ายาวค่ะหญ้าสนามริมรั้วยาวเลย เห็นไหมยาวจริง วันหยุดของเรานะคะ ริมรั้วริมรั้วเช่นเคยค่ะ
Daddy, do you think I should keep the frog in the
นี่ แม่บ้านก็นี่ค่ะ ลงมอดค่ะ
Yeah, I don't. I'm letting the frog play.
จุดเก่าที่น้องณลินชอบขึ้นมาเล่นนะคะปีนี้แม่บ้านจัดแจงทำความสะอาดให้น้องณลิน ให้น้องได้ขึ้นมาเล่นแบบสบายใจค่ะบ่ต้องกลัวแบบว่า
Frog.
เทคแบบว่าหยังเนาะค่ะเทคก็คือเห็บนะเห็บกวางค่ะ นี่ค่ะแม่บ้านก็ ขึ้นมาทำความสะอาด แม่บ้านก็จะเอามอดมาลง
Dude, stop trying to jump.
แผ่อากาศค่ะเกสรดอกไม้ทำให้ณลินอะแหะแหะค่ะ
Dude, the little frog.
อ่าฮะ
You little.
<laughs> ปีนข้ามขึ้นไปโขดหินสบายเลยค่ะ
Okay, he likes it here. Do you think he, he likes?
บรรยากาศบรรยากาศ
Do you think he likes it?
โอ้ย darling look at that look at that โอ้ชีวิตวันหยุดอีก หนึ่งมื้อนะคะเนาะปะลงมือลงมือทำให้เรียบร้อยก่อนค่อย
Stick under your shirt then. Get
มา
put it on this.
บรรยากาศดีเหลือหลาย
Whoa, his leg is long.
You okay, darling?
I just want to check on it. I'm just checking out his legs.
Okay, good.
Okay, do you want that? He does not want the ants.
อ๋อ บรรยากาศดีดีค่ะ ไม่ร้อนมาก ไม่หนาวมาก กำลังดีขนาดนี้ค่ะ
Oh, I was gonna jump on my face.
เล่นไปเล่นมาก็จะประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
He
โอ้ยฝรั่งน้อยฝรั่งน้อยนา ลิน
Want to climb like that, I guess.
ชอบประมาณนี้ค่ะ
If he jumps, I'm literally gonna like.
นั่นน่ะนั่นน่ะ Look at you. Look at you. Who do we jump for? นาลิน เพื่อนรัก นาลิน เพื่อนรัก ทุกๆปีก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอตัวทำสวนต่อค่ะ
Little.
อีกอึดใจเดียวก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ อีกอึดใจเดียว บรรยากาศเรียบร้อยค่ะ จนตะวันตกดินเลยค่ะ วันนี้ทำสวนเนี่ยค่ะแม่บ้านเอามอดลงแล้วทุกจุดทุกมุมแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ น้องณลินก็ได้เข้าบ้านแม่บ้านทำสวนเสร็จเรียบร้อยแม่บ้านจะเข้าบ้านทำอาหารหนึ่งปลาค่ะวันนี้หนึ่งปลาเนี่ยค่ะ เห็นไหมโอ้ยแม่บ้านลงทุกจุดทุกมุมเลยค่ะเห็นไหมเนี่ยแม่บ้านขยายตรงนี้เนาะค่ะขยายมาเรื่อยๆค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตะวันจนตกดินอีดีค่ะ กองมอดจนหมดเกลี้ยงค่ะ ไม่ได้พูดเล่นใส่เวลาอยู่สามสี่วันนะคะทยอยทำไปเรื่อยๆค่ะไม่เร่งรีบนะคะกองแม่บ้านจุดสุดท้ายนะคะแม่บ้านเอาลงตรงเนี่ยค่ะ ตรงสนามน้องณลินเล่นเนี่ยค่ะ มอดอันเก่าเพิ่นเก่าเนาะแม่บ้านก็เอาโรยทับค่ะอืมตะวันตกดินจริงๆนะคะ ทุกจุดทุกมุมจริงๆ หน้าบ้าน หลังบ้าน เรียบร้อยสำหรับการลง มอดริมรั้วของแม่บ้าน จุดนี้ลงแรกๆนะคะ วันแรกๆนะคะ จุดนี้ลงวันแรกๆ จน อืม กุหลาบสวยเลย อ่ะ ได้เวลาได้เวลาเข้าบ้านหนึ่งปลาหนึ่งปลาน้องณลินรอหิว น้องณลินหิวข้าวนะคะปะช่วยแม่บ้าน เข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับแม่บ้าน หลังจากทำสวนเรียบร้อยภูมิใจภูมิใจ ภูมิใจที่แม่บ้านทำได้ ทำได้กองเบลเลอร์เบล่า จนหมดเกลี้ยงค่ะ ตะวันป๊าดติโถ แดง แดงแต่ว่าเวลาเราถ่ายคลิปวิดีโอบ่ค่อยแดงนะ ออกมาเก็บต้นหอมไปหนึ่งปลาค่ะ วันนี้หนึ่งปลาหลังจากทำสวนนะคะ ต้นหอมของปีที่แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเก็บเอาไปหนึ่งปลาเนาะค่ะเนาะ หลังจากทำสวนทั้งวันค่ะ ได้เวลาทำอาหารเย็นค่ะ ตำแตงง่ายๆค่ะ แล้วก็หนึ่งปลาสองตัวนี่แหละค่ะ หนึ่งปลาสองตัวแต่ว่าล้อเข่าค่ะ แม่บ้านหุงข้าวอยู่เนี่ยค่ะ ข้าวยังทันได้สุกเนาะค่ะ แม่บ้านหุงข้าวไว้ แม่บ้านลืมใส่น้ำค่ะ ล้างล้างแล้วก็ ใส่หม้อกด สุกขึ้นมา เอ้า ข้าวยังเป็นข้าวสารอยู่ แม่บ้านเลยมาเติมน้ำหุงใหม่ โอ้ย ทำงานจนจำยังบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เหลืออีกสองนาทีก็สุกแล้ว เดี๋ยวจะเนี่ยค่ะ ตำแตงนะคะ ตำแตง ตำแตงแล้วก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวขอตัวทำให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อ่า ข้าวสุกพอดีค่ะ ที่นี่ที่นี่ข้าวสุกพอดีค่ะ อาหารแบบเร่งด่วนเนาะค่ะ มีตำแตงหนึ่งปลาเนี่ยแหละค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอตัวไปนั่งกินอาหารเย็นก่อนค่ะ หลังจากทำงานสวนเหนื่อยเหนื่อยกับตำแตง หนึ่งปลาผักกะ ต้นหอมนี่แหละค่ะ ต้นหอมไตปลานะคะ ไปก่อนเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย